สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะพามา ผัดถั่วค่ะ พาผัดถั่วค่ะ นี่ ผัดถั่วผัดจืดนะคะไม่ได้ผัดเผ็ดนะคะ ผัดจืดก็คือนี่ยายจะใส่หมูบะชอกับ หมูยอนะคะ เครื่องปรุงก็มีกระเทียมเจียว แล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะซีอิ๊วขาว นะคะแล้วก็ซอสฝาดำซอสฝาเขียว แล้วก็ ผงชูรสนิดหน่อยรสดีนิดนึงอันนี้ก็เป็นน้ำปลาของเราพริกน้ำปลาไว้กินแก้มกันนะคะ มาเลย ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันก่อนเอง มันไม่ต้องเยอะ นี่น้ำมัน แค่นี้ น้ำมันนิดหน่อย น้ำมันร้อนแล้วกระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้กระเทียมของเราก็เหลืองแล้วนะคะใส่หมูกระชอลงไป หมูสับ ใส่หมูสับลงไปค่ะเพราะหมูสับสุกยากกว่าเราจะใส่หมูยอทีหลังนะคะ ตอนที่เราใส่หมูสับลงไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพื่อความมีรสชาติของหมูนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็เหลืองแล้วนะคะสุกแล้วค่ะเราก็ใส่หมูยอลงไปนะคะทุกคน หมูยอลงไปผัดรวมไป ผัดรวมไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงขั้นตอนของถั่วฝักยาวแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวลงไป ยาวลงไปก็คนนิดหน่อย ผัด ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยใส่หมดเลยค่ะตอนนี้ ยายกะพอดีแล้วค่ะไม่เค็ม คิดว่าไม่เค็ม เราจะกะได้พอดีพอดีเลยนี่ถั่วของเรามีความหวานอยู่แล้วไม่ใส่น้ำตาลนะคะวันนี้ เดี๋ยวยังไง ยาย จะเอาฝามาครอบนะคะ ตอนนี้ถั่วฝักยาวก็สุกแล้วนะคะ ผัดถั่วฝักยาวของเรา ก็พร้อมกินแล้วนะคะทุกคน นี่มาดูกัน น่ากินไหมคะใครชอบน้ำตาลก็เติมได้นะคะหวานนิดหน่อย อ่ะ อันนี้น้ำมันน้อยไปหน่อยอยากจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มีน้ำกินข้าวเจ้ามีน้ำนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมกินแล้วค่ะเปื่อยแล้วยายจะชิม ดูรสชาตินะคะ พอดีเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย พร้อมเสิร์ฟตักใส่จาน นี่ เสร็จแล้วค่ะ ผัดถั่ว ผัดจืดนะคะผัดถั่วใส่หมูสับ กับหมูยอค่ะจบคลิปแค่นี้นะคะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะรวยๆจ้า